ก่อนอย่าเพิ่ง
ฮะ นี่ยังจะให้เล่าอีกเหรอ
ไปเก็บตรงไหนมา
เล่าจะฟังจะฟังฮาฮาจะฟัง
ก็คือ
หาดี
ก็ ก็ไอ้ดันดันไปบ้านอะไรบ้านสาลายอ่ะเออ
เออ
แล้วพวกพี่เขาดันไป พี่โจไรเดอร์หรืออะไรน่ะอะไรว่าเลือดตกตาย
ตัว ตัวผู้ชายปะล่ะ
อ่าเลือดตกตายผมไม่รู้ว่าของใครเนาะนึกว่าไม่ใช่แคนตัวเองผมเลยดูดซะ
นั่นแหละโจ
ดูดเสร็จปุ๊บ พี่เขาด่าเอ้าด่าใครวะใครไปดูดของพี่เขาวะ พอเล่นสองสามตาเอ้าไอ้เหี้ยกูดูดของพี่เขานี่หว่า จะให้คืนก็โอ้ไม่เอาดีกว่าวะเดี๋ยวเจอด่าอีก ก็เลยเก็บไปเลย
เก็บเลยเก็บไปเลยไง
เรียบร้อยเป็นของผมไปแล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้ว
อ๋อแต่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจแต่กลัวมันด่า
ไม่ได้ตั้งใจพี่ผมไม่รู้
อ๋ออ๋อ กลัวแม่งด่าอีก
ใช่
อ๋อเพราะเพราะก่อนนั้นมันบ่นชิบหายเลยเหรอ
เออบ่นชิบหายอ่ะใครแม่งดูดของผมกลัวอู้ ผมนี่เงียบเลยครับ ตอนแรกก็ไม่รู้อ่ะแม่งด่าใครวะ ผมว่าไอ้นี่เลือดตกตายนะใครวะแคนใครวะ
อ๋อจำชื่อไม่ได้
พอเล่น เออ พอมาเล่นอีกสองสามรอบเห็นเห็นเขาบอกว่าน้องน้องยิงพี่หน่อย เอ้าพี่พี่คนนี้ดีกว่าที่ผมดูดของ เงียบเลยครับผมนี่เงียบเลย
เหี้ยโจ
อ๋อถ้าถ้าเกิดลงท้าย XI นี่รู้เลยว่าเป็นพวกเรา
อ่าแต่นี่ไม่ลงท้ายไอไง
อ๋อ โอเค ไปไปเอาเอาชาร์จชาร์จชาร์จเต็มที่เต็มที่
<laughs>
มามา
เอาเอาสาม
เรียบร้อยเป็นไงล่ะฮัลโหล
<laughs>
ตายเลย